ก็คือผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่แปดท่านทักษิณนี่รุ่นที่สิบงั้นผมก็จบมาเตรียมทหารผมก็มาเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจปีหนึ่งท่านทักษิณถึงจะเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะรุ่นสิบอ่าแล้วพอผมขึ้นเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจปีสี่ท่านทักษิณก็อยู่ปีสองมันห่างกันสองรุ่นนะนักเรียนร้อยตำรวจเนี่ยเขาจะคัดเลือกคนที่มีความประพฤติดีปีสี่เนี่ยไปปกครองนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นละสามคนเพราะฉะนั้นผมก็เป็นนักเรียนที่รับการคัดเลือกมาปกครองนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นยี่สิบหกพอผมอยู่ปีสี่ท่านทักษิณอยู่ปีสองผมก็มามาได้รับมอบหมายมาดูแลนี่ใช่ไหมก็มาปกครองนักเรียนตำรวจชั้นปีที่สองเนี่ยก็ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่ช่วงเช้าอ่าไปเข้าแถวช้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยขากางเกงยับไหมอะไรต่างๆแบบเนี้ยดูความเรียบร้อยไม่เรียบร้อยก็ถูกทำโทษนะทำโทษตรงนั้นนั่นแหละ นี่คือเราขาจำไป นั่งโต๊ะตัวตรง นะกอดฉากกันเขาแกล้งให้กอดเมื่อยเมื่อยก็เมื่อยอะไรเงี้ยให้ทานนะเขาฝึกความอดทนไง ก็ต้องอ่านอ้าววันนี้ที่นอนใครไม่ตึงหมอนเก็บไปเรียบร้อยจดชื่ออ้าวสนามนะคนนี้รับผิดชอบมีใบไม้ใบหญ้ามีกิ่งไม้ห้องน้ำยังไม่สะอาดอาทิตย์นี้ไม่ต้องออกนะนะ
ห้ามกลับบ้าน
ห้ามกลับบ้านนะ ถ้าไม่ทำแล้วก็มีโทษ โดนนี่มีโดนทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
ไม่มีใครรอดหรอกนะ โอ้ทั้งปีมันจะรอดได้ไง ถึงถึงให้คนเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ขัวกันมาต่อก็เนี่ยผมปราบผู้ก่อร้ายคอมมิวนิสต์นะจนกระทั่งผมจะเป็นฝ่ายรุก
บุกเข้าไปเลย
อ่านะ ชีวิตพี่มันจะผ่านการต่อสู้มามากนะความเป็นความตายไม่ได้อยู่ในจิตใจหรอกมันผ่านความความเป็นความตายไปเยอะจนกระทั่งเขายกย่องเป็นวีรบุรุษเป็นอะไรนู่นนี่อะไรต่างๆนะประกาศผมเป็นตำรวจนะมีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมโจรผู้ร้ายพกพาอาวุธปืนได้นะคุณเป็นใครคุณเป็นใครมันไม่กล้ายุ่งกับพี่เลยพี่เอาตำรวจไปตั้งด่านหน้าบ้านกำนันมึงออกมามีอาวุธกูจับนะไม่กล้าก็หลบติดอยู่ในบ้านนะ ความจริงการยึดอำนาจไม่ว่าจะเป็นห้าเจ็ดย้อนไปสี่เก้าหรือตอนย้อนไปสามห้านู่นอะไรเนี่ยนะมันมีเป็นการสร้างเรื่องตอนนั้นเองเป็นวงจรอุบาทที่ทหารต้องการมีอำนาจแทนที่จะเข้าสู่ระบบไม่เข้ากูจะปล้นเนี่ยนะ ปีสี่เก้านั่นท่านทักษิณเป็นนายกอยู่วันเกิดเหตุก็อยู่ที่สหรัฐเราไม่รู้ข่าวหรอกเพราะว่าก็จะยึดอำนาจอะไรต่างๆนะใช่ไหมให้ท่านชิดชัยพลเอกชิดชัยรุ่นพี่ผมปีเดียวเนี่ย ซึ่งเป็นรองนายกด้วยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยพี่ชิดชัยก็เรียกเราไปนะไปพบหน่อยที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเราก็ไปแต่เราประเภทไม่บุ่มบามอะไปหลบซุ่มอยู่ก่อน เราก็คิดสาตาอะไรหาเข้าไปแล้วมันจะมีอะไรวะ นะมึงจะจับกูเปล่าเนี่ยใช่ไหมหรือว่าจะให้เราเป็นฝ่ายไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะเราไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องปฏิวัติยึดอำนาจเรื่องเผด็จการนะ ก็เลยกลับ ไม่เข้าไปถ้าเข้าไปก็ถูกล็อกตัวจับวันนั้นแหละนะพอจับวันนั้นก็ไม่มีโอกาสเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย ใช่ไหมเพราะเป็นฝ่ายนี้
ฝ่ายนู้นอืม
ใช่ไหม ฉะนั้นก็กลับมาเขาก็ประกาศยึดอำนาจต่างๆเราก็ อยู่นอกเป้าเขา ที่สนธิเป็นยึดอำนาจปีสี่เก้าคุณอนุพงศ์ก็เป็นผบ.ทบ.คุณอนุพงศ์เป็นสามปีถามว่าคุณอนุพงศ์คิดไหมพี่ว่าคิดแต่อะไรมันไม่ไม่ใช่จังหวะอนุพงศ์ใช่ไหมมันเร็วเกินไปสี่เก้าปุ๊บอีกสามปียึดอำนาจอีกมันก็เลยมาถึงประยุทธ์ถ้าประยุทธ์เป็นปีเดียวมันอาจจะเร็วที่ประยุทธ์รอแล้วสามสี่ปีมีเวลาที่จะคิดมีเวลาที่จะเตรียมการเตรียมวางแผนที่ยึดอำนาจมาแต่พอถึงวันเวลาที่ใกล้เกษียณเต็มทีแล้วก็ตัดสินใจยึดอำนาจซะนะครับ ในระบบราชการคนเป็นผู้ชาคนเนี่ยนะก็ต้องพยายามเลือกคนดีสิให้ไปลงตรงลงตำแหน่งนี้ตรงนี้เขาจะได้ทำงานให้ประชาชนได้ไม่ใช่กูปล่อยให้เขาซื้อยศซื้อตำแหน่งกันนะมันก็จะได้คนไม่ดีมามันก็จะเกิดปัญหา นะบางคนก็จะถามพี่ไอ้เรื่องผู้กำกับโจ้นครสวรรค์พี่บอกอย่าไปพูดถึงเขาเลยมันปีกย่อยมันมีเงินมีทองวิ่งเต้นมาก็แล้วต่างๆแล้วโจ้ผิดหรือผู้บัญชาผิดเนี่ย ทหารยุคนี้นะมาถึงล้างระบบตำรวจหมดเลยแต่ก่อนตำรวจก็มีระบบนะเดี๋ยวนี้เลิกระบบหมดให้อำนาจอยู่ที่ผบ.และกูสั่งผบ.ทีเดียววิ่งเต้นก็วิ่งที่เดียวหมดมันมันทำลายระบบไปหมดเสียหายหมด คือศิระเนี่ยสมัยเดิมที่ยังไม่ทำงานการเมืองนะก็ทำธุรกิจแต่ไปไม่รอดก็หลอกคนนู้นหลอกคนนี้เขา
ขอเช็คเด้ง
นะโดนข้อหาฉ้อโกงข้อหาพรบเช็คเยอะแยะหมดเลยอ่านอกจากคดีฉ้อโกงนี่ก็ไปมีคดีเช็คอีกสี่คดีถูกจำคุกห้าเดือนห้าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเป็นสิบสองเดือนและนี่อีกสี่เดือนเป็นสิบหกเดือนใช่ไหมนอกจากนั้นไปเตะเขากรามหักที่จังหวัดแพร่เขานั่งอยู่เตะแม่งคนอายุมากไปขับรถคนตายที่ประจวบชนแล้วหนีวิ่งเต้นได้จนกระทั่ง
สิบสองเดือน
ศาลรอลงอาญา ไม่มีใครรู้
ครับ
โชคไม่ดีก็มาเจอพี่มาหาเรื่องพี่ทะเลาะกับพี่พี่ก็รวบรวมหลักฐานขอเอกสารขอคำพิพากษาไปที่ศาลนู้นศาลนี้ต่างๆเพราะตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบเนี่ยนะก็ห้ามผู้ที่สมัครผู้แทนราษฎรเนี่ยเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา มีหลักฐานชัดเจนว่าคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย เขาก็จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ศาลก็มองดูว่าเออถูกจำคุกจริงแต่ถึงที่สุดไหมเขายังไม่นั่นเขาก็เลยยังไม่ยังให้ไม่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไงพี่ก็มาดูในผู้เสียหายเนี่ยเป็นใครนะเราก็เลยสืบหาเฮ้ยนี่มันตำรวจนี่หว่าปัจจุบันเป็นพันตำรวจเอกนะชื่อพันตำรวจเอกเขมรินทร์หัดศิษย์ให้น้องมานี่หน่อยสิเป็นไงขนสำนวนมาให้เลยสำนวนเนี่ยยี่สิบปีเหลืองอ๋อยมาเลยนะมาหมดให้การยังไงอะไรแต่อะไรยังไงมีหลักฐานยังไงมาหมดแล้วก็อ่ะงั้นถ่ายออกไป เอาสำนวนให้พี่ส่งศาล ทีนี้เรื่องม็อบเนี่ยถามว่าถ้าเราจะช่วยเหลือเด็กหนึ่งหน้าที่หลักคือพูดในสภานะเขาพูดเป็นยังไงแล้วทำไมรัฐบาลมาปราบปรามเขาอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงยัดเยียดข้อหาเขาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองอ่ะเราต้องการช่วยเขาแก้ไขยังไงแต่ของพรรคเราจะไม่ลงไปแบบว่าลงไปทำนอกสภาหรอก
อ่า
นะ
โอเค
เห็นศิระไปไหมประชุมกูไม่สนใจไปถึงแล้วขึ้นเวทีไปรับเขาถูกแล้วไล่กระทืบกลับมา งานในสภาไม่ใส่ใจไปสนใจข้างนอกผมมีเรื่องที่จะแก้ไขให้เยอะแยะนะปัญหาของเด็กพวกนี้นะ แต่ตอนนี้ที่เรายังทำไม่ได้เพราะเรารู้เวลาเราเป็นผู้ใหญ่ถ้าเราจะเสนอแก้ไขปัญหาอะไรพวกเด็กๆช่วยเหลือพวกนี้นะ เราเสนอตอนนี้ถามว่าเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผ่านไม่ผ่านไม่มีทางผ่านเลยเหนื่อยฟรี นโยบายของพรรคเสรีไทยเยอะแยะที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะทำตอนนี้ไม่ได้เหนื่อยฟรีเอาพยกมือมันกูไม่เอายกมือก็ไม่เอาใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องรอจังหวะ นะถ้าอยากให้บ้านเมืองสงบสุขเรียบร้อยนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะคิดเลือกพรรคนู่นพรรคนี้อะไรนะต้องดูตัวผู้นำพรรคเพื่อไทยมีผู้นำยังไงพรรคก้าวไกลมีผู้นำยังไงพรรคเสรีมีผู้นำยังไงเอาผู้นำมาประกบกันใครมีโปรไฟล์ดีกันนะของพี่ประวัติมาตั้งแต่พวกเด็กๆทั้งหลายไม่ได้เกิดเลยถ้าตามพี่จะทันจะรู้เนี่ยเป็นวีรบุรุษนาแกนี่นี่เป็นคนไทยตัวอย่างนะเป็นบุคคลดีเด่นของชาตินะได้รับปริญญากิตติมศักดิ์อีกไม่รู้กี่ใบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นี่เป็นผลจากการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลือกใครก็แล้วแต่ไม่ว่าแต่ให้ดูผู้นำนะครับว่าสามารถจะพาไปได้สำเร็จไหมยกตัวอย่างอย่างคุณประยุทธ์ก็ใช้อำนาจคสช.บีบคนนู้นคนนี้บีบใครเข้ามาอยู่ในพรรครวมกันจนเป็นพรรคใหญ่เลือกเสร็จก็ไม่ได้ชนะนะฝ่ายค้านเสียงมากกว่านะ ก็ใช้อำนาจบีบกกตนะบีบไอ้พรรคหนึ่ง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 ให้ไปอยู่ด้วยเลยกลายเป็นมากกว่าแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลแล้วถามว่าคุณเป็นผู้นำได้ไหมคุณยังไม่รู้เลยว่านี่พรรคการเมืองนะพรรคพลังประชารัฐเขาเสนอคุณเป็นนายกเนี่ยคุณรู้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งวันใดสสพลังประชารัฐเขาล้มคุณเนี่ย คุณอยู่ไม่ได้นะเพราะเมื่อคุณไม่รู้คุณก็ แอคอาร์ตใหญ่อยู่นั้นน่ะ ถูกไหมใช้อำนาจอย่างนี้สสก็พบไม่ได้สสก็อย่างนู้นอย่างนี้อะไรกับคุณไม่ได้คุณแบ่งแยกกันเลยอย่างเงี้ยนะปรากฏการณ์มันก็ค่อยๆเก็บมันนี่ไม่ถึงสองปีเลยนะมันก็ปะทุมาแล้ว ผมพูดเสมอนะ ทหารนี่คือเป็นปัญหาของประเทศเดี๋ยวนี้งบประมาณที่เหยียบคุณประยุทธ์ยึดอำนาจมานะจาก แปดหมื่นกว่าล้านห้าหกปีขึ้นมา สองแสนสองหมื่น ล้านเอาไปทำอะไรมีผลผลิตอะไรบ้างวันๆไม่ได้ทำงานเลยวันพุธก็ตีกอล์ฟยังไม่ต้องเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มันหยุดด้วยวันธรรมดาก็ไปหากินกันใครรักดีหน่อยก็ไปประกอบอาชีพน่าเสริมใครเหี้ยหน่อยก็ไปคุมบ่อนคุมนะไอ้สิ่งผิดกฎหมายเอาคนเข้าเมืองมาไปค้ายาเสพติดเอารถทหารไปขนยาเสพติดเงี้ยใครค้นนั่นเนี่ยของผิดกฎหมายเต็มบ้านเต็มเมืองถูกไหมนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใครจะปราบใครจะกล้าทหารผมเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการปปชของสภาผมเรียกปลัดกระทรวงมาทุกกระทรวงเรียกผู้ว่ามาหมดเรียกอธิบดีมาหมดเรียกผบเหล่าทัพมาหมดเมื่อเรามีร่างกายความพร้อมความคิดพร้อมจิตใจพร้อม
ประสบการณ์
ประสบการณ์พร้อมแล้วคุณจะเลือกใครถ้าคุณไปเลือกหน่อมน้ำหน่อมน้ำขึ้นมาถูกทหารไล่กระทืบกลับบ้านหมดถ้าผมมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยผบทบปัจจุบันเนี่ยห่างผมสิบห้าปีนะคนละเรื่องอ่ะนะผบเหล่าทัพทุกคนนะนะไอ้พวกนี้มาหลอกอะไรผมเล่า เห็นไหมรู้ทันหมด